หลายปีที่ผ่านมา นับตั้งแต่เรียนจบ กลับจากออสเตรเลีย มารุตก็ไปทำงานช่วยคุณลุงคชามากกว่าจะไปดูแลธุรกิจของครอบครัวตัวเองที่แยกออกมาจากธุรกิจของตระกูลนาคพินิจ เพิ่งเติบโตและแผ่กิ่งก้านสาขามาได้เพียงรุ่นเดียว ถึงแม้จะแผ่กิ่งก้านสาขามาได้เพียง 35 ปี แต่อัตราการเติบโตก็นับว่ารวดเร็วมากสำหรับครอบครัวที่มีต้นทุนเพียงผืนดิน 20 ไร่และทุกคนในตระกูลต่างไร้การศึกษา อาณาจักรนาคคาซาวะสเตรทพับลิกคัมพานี เกิดขึ้นได้เพราะคุณลุงคชากับบิดาของมารุต น้องชายเพียงคนเดียวของเจ้าสัวติดอันดับช่วยกันสร้างขึ้นมา โชค ความร่ำรวย ของคุณลุงคชา มาพร้อมกับการถือกำเนิดของอัศนี นั่นเลยทำให้คุณลุงคชาทั้งรักและตามใจอัศนีทุกอย่าง ยกเว้น การตาหากิรการ หลังเก็บซ่อนความห่วงหารวมไปถึงทุกหยาดอารมณ์ความรู้สึก ที่มีต่อหญิงสาวที่ตนเฝ้าตามหามาตลอด7 ปีจนมิดชิด มารุตก็รับทราบว่า กิรการจะมาช่วยงานคุณลุงคชา ปีนี้นาคคาซาวะสเตรทพับลิกคัมพานีมีแผนขยายธุรกิจไปยังเกาหลีใต้กับญี่ปุ่น เพราะสองประเทศนี้ต้องการมันสำปะหลังไปเป็นวัตถุดิบในการผลิตอาหารสัตว์ จุดแข็งของนาคคาซาวะสเตรทพับลิกคัมพานีคือ แป้งมันสำปะหลังของเราผลิตจากมันสำปะหลังที่ไม่ตัดแต่งพันธุกรรม ปราศจากสารกลูเตนที่ก่อให้เกิดการแพ้ เดิมนาคคาซาวะสเตรทพับลิกคัมพานีมีการส่งออกไปที่ญี่ปุ่นอยู่แล้ว แต่เป็นการส่งออกกากมันสำปะหลังเพื่อนำไปผลิตเอทานอล สำหรับการส่งออกมันสำปะหลังเส้นกับมันสำปะหลังอัดเม็ดที่จะเริ่มดำเนินการส่งออกในปีหน้า เป็นการเปิดกระดานการค้าหน้าใหม่ให้นาคคาซาวะสเตรทพับลิก คัมพานี หลังช่วยงานคุณลุงมาได้4 ปี เมื่อ3 ปีก่อน มารุตก็ได้รับความไว้วางใจให้นั่งในตำแหน่ง รองกรรมการฝ่ายผลิต ตามมาด้วย รองกรรมการฝ่ายการตลาด แล้วปีนี้มารุตก็ต้องควบตำแหน่ง รองกรรมการฝ่ายส่งออก ด้วย การที่มารุตต้องนั่งถึง3 ตำแหน่ง ไม่ใช่เพราะเป็นบุคลากรที่มีความสามารถมากมายอะไร แต่เป็นเพราะ คชา นาคพินิจ ยังหาคนทำงานที่ถูกอกถูกใจไม่ได้3 ปีที่ผ่านมามารุตทำหน้าที่รองกรรมการทั้ง3ฝ่ายได้ดีไม่มีที่ติ แต่นั่นก็แลกกับการที่มารุตต้องใช้เวลาส่วนใหญ่ของชีวิตหมดไปกับการทำงาน ต่างจากอัศนีญาติผู้พี่ที่เป็นทายาทโดยตรงและมีชื่อเป็นรองกรรมการเช่นกัน แต่สามารถใช้เวลาได้ครบทุกด้าน ไม่ได้จมอยู่กับงานเหมือนมารุต อัศนีเป็น รองกรรมการฝ่ายการเงิน ส่วนสำคัญที่สุด แต่ไม่ต้องใช้เวลาทั้งหมดไปกับการทำงาน การกลับมาของกิรการในวันนี้ ก็เพื่อมาแบ่งเบางานที่อยู่ในมือของมารุตออกไป มารุตยินดี หนูครีเพิ่งกลับมา ลุงจะให้หนูครีปรับตัวกับเมืองไทยสักเดือนก่อนค่อยเข้าไปทำงาน ระหว่างนี้แกมีอะไรต้องให้หนูครีรับทราบก่อนก็คุยกันเลยไม่ต้องรอลุง ครับ มารุตรับคำแล้วเบนสายตาไปมองใบหน้าสวยคม ผ่านไป7 ปี เจ้าสาวของอัศนีไม่ได้ดูมากวัยแต่กลับงามสะพรั่ง งามเสียจนมารุตไม่อาจละสายตาได้ ดุจค่ำคืนนั้น ลุงให้หนูครีมาช่วยเพราะเรากำลังจะขยาย ไม่ใช่เพราะไม่ไว้ใจแก แกเข้าใจใช่ไหมไอ้พาย ครับ มารุตรับทราบและเข้าใจในจุดประสงค์ที่ถูกเรียกให้มาพบในวันนี้แล้ว คุณลุงคชาเกรงหลานชายจะเข้าใจผิด ว่าไม่ได้รับความไว้วางใจแล้ว เลยจัดการให้ได้พูดคุยทำความเข้าใจกันเสียก่อนที่จะทำหนังสือแต่งตั้งอย่างเป็นทางการ แต่ยังมีอีกสิ่งที่มารุตใคร่รู้ อยากทำความเข้าใจ แต่ก็ไม่กล้าเอ่ยถาม การทำงานกับคชานาคพินิจมานานถึง7 ปีเต็มมารุตเรียนรู้ว่าคชานาคพินิจก็เหมือนบุตรชาย ไม่ชอบให้ใครถาม หากจะถามก็ต้องถามในเรื่องที่จำเป็นเท่านั้น มารุตอยากจะเอ่ยถามถึงความสัมพันธ์ระหว่างกิรการกับญาติผู้พี่ที่หนีหายกันไปนานถึง7 ปีเต็ม นอกจากกิรการจะกลับมานั่งในตำแหน่ง รองกรรมการฝ่ายส่งออก ที่ดูแลการตลาดระหว่างประเทศ กิรการยังจะกลับมานั่งในตำแหน่งภรรยาของอัศนีด้วยหรือไม่ ในเมื่ออัศนียังรักและรอคอยเจ้าสาวของตนอยู่ ถึงแม้วันเวลาจะผ่านมานานถึง7 ปีแล้วก็ตาม อีกทั้งใบทะเบียนสมรสก็ยังผูกพันทั้งคู่ให้ยังคงสถานะ สามีภรรยา7 ปีที่ผ่านมา หัวเด็ดตีนขาดอัศนีก็ไม่ยอมเซ็นใบหย่าที่เจ้าสาวคืนเดียวให้ทนายเป็นธุระจัดการให้พันธะระหว่างกันสิ้นสุดลง หากไม่ได้พบกับกิรการ หากไม่ได้เจรจากันเสียก่อน ไม่มีวันที่อัศนีจะยอมเซ็นใบหย่า และณวันนี้อัศนีก็ยังคงยืนยันคำเดิม ใบหย่าจะถูกเซ็นต่อหน้ากิรการเท่านั้น หากกิรการกลับมาเพื่อนั่งในตำแหน่งภรรยาของอัศนีด้วย มารุตจะทำใจได้อย่างไร ในเมื่อตัวเองก็ยังติดอยู่ในมนต์สะกดณค่ำคืนนั้น ค่ำคืนที่มารุตได้เป็นผู้พรากพรหมจรรย์ของเจ้าสาวของอัศนี Chapter 01 ตอนที่ 2 ตระกูลนาคพินิจนิยายเรื่องพราวพระพาย นักเขียนสินมหัต อิทธิพัทธ์สำนักพิมพ์ สินมหัตบุ๊ก eBook จัดจำหน่ายทาง MebMarket ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สุขนิยม